มาจ้า มาเก็บผักติ้วนำกันเด้อจ้า เข้าสวนเก็บผักติ้วไปใส่แกงเห็ด กำลังออกยอดงามๆเลย ยอดอ่อนๆ โอ้ อันนี้เพิ่งสิเด็ดไป ยอดยังน้อยอยู่แหม ถึงไหม นี่ค่ะ ยอดน่ะก็งามเลย ยอดทางเทิงน่ะเนี่ย เออ ต้นนั้นล่ะ เชยชมเขาไหม อ่ะ เดี๋ยวใส่ถุงก่อน มาแล้วลูกชายสุดป่วย โอ้โห ฝนตกเนาะ
โอ้ ยอดนี้สวยมาก
สวยมากใช่ไหม โอ้ สวย จ้ะ สวย ลูกสาวก็ร้อง นี่ฝั่งนี้ โดยความที่ว่าเราบ่ค่อยได้เก็บเนาะ โน้มกิ่งลงมา น้ำฝนก็ร่วงใส่เธอ เธอ เจ้าร้องทำไม เก็บผักอยู่เนาะ เก็บผักอยู่เนาะ โอ้ ต้นมะม่วงก็ใหญ่แล้ว ต้นมะม่วง มีต้นมะม่วงแล้วต้นอินทผลัม โห สูงค่ะ ต้นสูง อันซื้อมาปลูกสองต้น ก็ได้กินตลอดปีเด้อจ้ะนี่ ยอดก็งามงาม มีแต่ดอกงามๆ เออ ดอกมันนะ <laughs> ยอดงามๆ พอละมั้ง เบิ่ง โอ้ ใส่ถุงเลยจ้า โอ้ นี่เลยค่ะ สวยมาก ขันเด้อเธอ อ่ะ ไป ส่วนนี้ก็บ่มีหยัง นี่มีใบกะเพราจ้ะนี่ ใบกะเพรา แล้วก็ โอ้ ยังบ่ทันได้ปลูกหยัง หน้านี้หน้าฝน หญ้ากำลังขึ้นจ้ะทุกคน โน่นน่ะ ต้นตะไคร้ เว้าไปทั่วเนาะ ต้นข่า โอ้ ตายละ ต้นข่า แล้วก็หญ้ากำลังงามเลยค่ะ หนูเพิ่นกำลังออก เนี่ยนะคะ ซูมให้เพิ่นเบิ่ง ซูมให้เบิ่งนี่เลยจ้ะนี่ หญ้า มีแต่ดอกหญ้าจ้ะ อย่างอื่นยังบ่ทันได้มี ยังบ่ทันได้ปลูกหยัง รอให้เบิดช่วงหน้าฝนซะก่อนค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศ ต้นใบหนาดก็ยังบ่ทันได้ขึ้น ยอดสวยมากๆ มีแต่ดอกยอดงามๆ ยอดสวยๆ คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า มาเก็บยอดผักติ้วไปใส่แกงเห็ดจ้าทุกคนจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ